Welcome to my channel. สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปันจะมาสอนทำ Animation ในแอป Procreate ค่ะ วันนี้ปันก็มาสอนทำแบบง่ายๆนะคะ โดยที่ตัวการ์ตูนที่ปันจะมาสอนทำ Animation เนี่ยจะเป็นตัวการ์ตูนหัวกลม แล้วก็ตัวเป็นก้างปลานั่นเองนะคะ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจกระบวนการทำงานของการทำ Animation ในแอป Procreate เนี่ย แล้วก็นำไปต่อยอดกันได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ ก่อนไปดูคลิปช่วยกด like กดแชร์ กด Subscribe ช่องปันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ปันด้วยนะ เพื่อที่จะได้ทำคลิปออกมาเพิ่มมากขึ้นนะคะ เรานะคะจะมาเริ่มจากการเลือกไปที่ไขควงนะคะ แล้วก็เลือกไปที่ Canvas นะคะ เลือก Animation Assist ได้เลยนะคะ อ่านถูกหรือเปล่าไม่มั่นใจนะ ผิดก็ต้องขออภัยนะคะ <laughs> ตัว layer เนี่ยก็คือเป็นตัวเดียวกับตัวเฟรมเลยนะคะ แล้วก็เราจะมาเริ่มกันจากลายเส้นง่ายๆ ปันจะแนะนำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปันจะสอนแบบที่มันเข้าใจง่ายสุดๆนะคะ รูปที่ปันจะมาวาดเนี่ยก็เลยจะเป็นตัวหัวกลม ตัวก้างปลานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไร bye bye แล้วกันนะ แบบ สมมุติเดินมาเจออะไรเงี้ย ปึ๊บ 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 อันนี้1เฟรมนะคะ 1เฟรม เพิ่ม layer ก็จะเป็น add frame ที่2เราทำไปเรื่อยๆนะคะ เราทำไปเรื่อยๆ แบบเริ่มแบบตาโต เริ่มแบบค่อยๆยิ้ม แล้วก็เพิ่ม layer นะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าไอ้ layer ที่มันทับซ้อนไปเนี่ย มันรู้สึกเข้มไป เราสามารถปรับได้ที่ตรง setting ได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกตรงอันนี้ เห็นป่ะ มันจะบางลง เนี่ย ปรับแล้วมันจะเข้มจะบางลง ถ้าไม่อยากให้เห็นก็สุดเลย แต่ถ้าอยากให้เห็นก็เลื่อนได้ตามใจชอบเลยนะคะ ว่าเราอยากเห็นประมาณไหน มันก็จะค่อยๆโบกมือขึ้นมานะคะ เราวาดไปก่อนนะ เดี๋ยวปันค่อยมาปรับความเร็วต่างๆอะไรอีกทีนึงนะคะ คร่าวๆนะคะ เราอยากให้มันแบบเป็นเฟรมที่ถี่หรือไม่ถี่อะไรเงี้ย ก็อยู่ที่เราออกแบบได้เลยนะ หน้าก็จะแบบยิ้มค่อยๆกว้างขึ้นเรื่อยๆนะคะ จริงๆอ่ะเราสามารถ <laughs> duplicate ได้นะ แต่ปันลืมนะคะ เดี๋ยวปันจะ duplicate รูปนี้เลยแล้วกันนะ เราจะได้แบบ ประหยัดเวลาในการวาดด้วยนะคะ เราก็จะลบแค่แบบลูกกระตาอะไรอย่างเงี้ย เอา ปึ๊บ เนี่ย duplicate ก็คือปัด แล้วก็ duplicate มันก็จะเป็นเฟรมนี้แหละ แล้วมันก็จะขยายปากเขาเพิ่มขึ้นไปได้เลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งวาดใหม่ อันนี้ปันเพิ่งนึกออกนะ แต่ว่าเราลบแขนนะคะ เราจะลบแขนเขาออกนะ เราจะทำให้แขนเขามัน สูงขึ้นเรื่อยๆ อ่ะ ลืม duplicate นะคะ duplicate เหมือนเดิม แต่ว่าหน้าก็จะ ตาเนี่ยจะเล็กลงแหละ เพราะว่ามันเป็นยิ้มแล้วไง อยู่ที่เราออกแบบได้เลยนะคะ อันนี้มันแบบพยายามทำให้ดูแบบ ดูคร่าวๆ แบบมันจะได้เข้าใจง่ายแล้วก็รวดเร็วว่ามันจะออกมาในประมาณไหน แบบดูเครื่องมืออะไรแบบนี้เนาะ เนี่ย เนี่ยแล้วเราสามารถ duplicate 2อันเนี้ยสลับกันได้เลยนะคะ แล้วก็เลื่อนขึ้น แล้วก็เลื่อนอันนี้เลื่อนขึ้นไปเป็น bye bye นึกออกไหม เราจะ bye bye เขานานแค่ไหน แล้วก็ duplicate เขาไปตามจำนวนเฟรมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นดูว่ามันเร็วเกินไปหรือเปล่า เร็วไปนะ เร็วไปปุ๊บเราเลือกที่ setting นะคะ แล้วเราก็เลือกตรง frame per second ถ้าอ่านไม่ผิดนะ <laughs> อ่านผิดก็ขอโทษด้วย แบบเลื่อนเนี่ย มันจะเลือกประมาณ 10 นะ เนี่ยประมาณนี้นะคะ ทุกคนลองเล่นดูปุ๊บ เห็นปะ แบบเจอหน้ากัน บ๊ายบาย อย่างเงี้ย ง่ายนิดเดียวเองนะคะ เพียงแค่เรามาทวนกันนะ อันดับแรกก็คือเลือกตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็มาเลือก Animation Asset เสร็จแล้วเราก็เพิ่ม layer วาดวาดวาดไปเรื่อยๆเป็นเฟรมนะคะ จำนวน layer คือจำนวนเฟรมของเรานะ ส่วนจะตั้งค่าอะไรเงี้ยให้อยู่ตรงนี้ได้เลยนะคะ เนี่ยคือความเร็วความช้านะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบพวก ให้เราเห็นแบบ layer ข้างหลังได้มากน้อยแค่ไหนอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ก็กด play นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกด play ประมาณนี้นะส่วนการเซฟนะคะ ไปที่ตรงนี้ แล้วก็เลือกแชร์ได้เลย ปกติปันจะเซฟเป็น MP4 นะคะ ปันจะเซฟเป็นวิดีโอนะ เดี๋ยวลองเซฟให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นแบบมีพื้นหลังนะคะ เพราะว่าปันยังไม่ได้ปิดพื้นหลังนะ ปันก็เซฟไป เซฟวิดีโอ โอเค เดี๋ยวปันจะมาเปิดให้ดูในแอปตัดต่อวิดีโอนะคะ ที่ปันใช้ ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้แล้วกัน กดดู เนี่ย เห็นปะ มันจะเป็นแบบนี้ แล้วถ้าเกิดว่าเซฟเป็น PNG ล่ะ แต่ว่าถ้าเซฟเป็น PNG แบบไม่เอาพื้นหลังให้เรากดปิดพื้นหลังไปด้วยนะคะ ตรงนี้นะ ปิดไปเลย แล้วก็เลือกเซฟเป็น Animate PNG โอเค มันจะไม่ได้เป็นไฟล์วิดีโอแล้วนะคะ มันจะเป็นแบบรูปภาพนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ดูว่ามันเห็นเป็นยังไงบ้าง โดยการที่สมมติว่าปันเอารูปไหนเข้ามาดี สมมติว่าปันเอารูปนี้เข้ามาแล้วกันนะคะ ปันเอารูปนี้เข้ามาในวิดีโอปุ๊บ แล้วมันก็จะใส่เป็นรูปภาพที่อยู่บนภาพนี้อีกทีหนึ่ง ปันก็จะเลือกเป็นพิบรูปภาพนะคะ แล้วก็เลือกอันนี้ ลองดูว่ามันจะเป็นยังไง ขยายหน่อยจะได้มองเห็น ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ยืนอยู่ตรงนี้ โอเค ลองดู มันจะนิ่งนะคะ ทุกคน มันจะนิ่ง เดี๋ยวปันลองอีกอันนึง ปันจะใช้2อันนะคะ ที่เคยใช้จะเป็น MP4 กับ GIF นะ แล้วก็เซฟเป็น Animate GIF มันก็จะเป็นภาพเคลื่อนไหวแบบไม่มีพื้นหลัง เพราะว่าเราปิดพื้นหลังอยู่ แต่ถ้าเราเปิดพื้นหลังมันก็จะมีพื้นหลังนั่นเองนะคะ ภาพ GIF เนี่ยจะใช้ได้แน่นอนนี้ปันมั่นใจ เดี๋ยวเราจะมาลบอันนี้ออกนะคะ ปุ๊บ เดี๋ยวเราจะลองเพิ่มดูเป็นภาพ GIF โอเค จึ๊บ ภาพ GIF เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นให้ดูนะคะ ปึ๊บ เห็นไหมมันจะกระดุกกระดิกนะคะ สามารถเอาไปตกแต่งในวิดีโอได้เลยนะคะทุกคน ใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ช่วยกดหัวใจแล้วก็กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปันด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายด้วยกันค่ะ บ๊ายบาย